คดีสังหาร 4 รัฐมนตรี พ.ศ. 2492 คือการสังหารอดีตรัฐมนตรีถึง 4 คน ในสายของนายปรีดีพนมยงค์ในเวลาดึกสงัดบนถนนสายเปลี่ยวอย่างมีเงื่อนงำ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่เคยร่วมงานในขบวนการเสรีไทย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์กบฏวังหลวงยุติลง ในเวลา 18.00 น.ของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2492 ฝ่ายกบฏได้ยอมแพ้และแยกย้ายกันหลบหนี คาดว่าทางรัฐบาลได้ส่งตำรวจติดตามและสังหารอยู่อย่างต่อเนื่อง เช่น พันตรีโผน อินทรทัต ถูกกระสุนปืนยิงเสียชีวิตบริเวณหน้าผาก ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พันตำรวจเอกบรรจงศักดิ์ ชีพเป็นสุข อดีตผู้บังคับการตำรวจกองบัญชาการตำรวจสันติบาล ก็ถูกยิงเสียชีวิตหลังจากถูกจับกุมตัวในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2492 วันที่ 1 มีนาคม หนังสือพิมพ์ทุกฉบับได้ลงพาดหัวแถลงการณ์ของจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ได้มีกลุ่มบุคคลก่อการหวังจะยึดอำนาจการปกครอง หลังจากการทำรัฐประหารเมื่อปีพ.ศ. 2490 โดยกลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ทำการยึดพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกต อันเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นการกระทำที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง โดยเปิดเผยชื่อหัวหน้าขบวนการก็คือ นายปรีดีพนมยงค์ อดีตนายกรัฐมนตรี ทางการได้ออกประกาศตามจับและให้สินบนนำจับ โดยนายปรีดีพนมยงค์หัวหน้าขบวนการมีรางวัลนำจับถึง 50,000 บาท พลเรือตรีสังวรสุวรรณชีพรองหัวหน้ามีรางวัลนำจับถึง 30,000 บาทในขณะนั้น สำหรับผู้ที่เสียชีวิตทั้ง 4 คนประกอบไปด้วย นายทองอินภูริพัฒน์อดีตสสจังหวัดอุบลราชธานีพรรคสหชีพ เป็นอดีตรัฐมนตรีถึง 6 สมัย นายถวิลอุดล อดีตสสจังหวัดร้อยเอ็ดพรรคสหชีพ เป็นอดีตรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลนายทวีบุญยเกต นายจำลองดาวเรือง อดีตสสจังหวัดมหาสารคามพรรคสหชีพ ถูกจับตัวพร้อมกันในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ในสถานที่ต่างกันออกไป นายถวิลถูกจับที่สโมสรราชนาวี ดร.ทองเปลว อดีตสสจังหวัดปราจีนบุรี ถูกจับในวันที่ 1 มีนาคมที่สนามบินดอนเมือง โดยตำรวจได้ส่งโทรเลขไปเป็นรหัสลวงว่า การปฏิวัติสำเร็จแล้วให้รีบกลับมาเพราะเนื่องจากดร.ทองเปลวได้หลบหนีไปอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งบุคคลทั้งสี่นี้ล้วนแต่เป็นนักการเมืองสายของนายปรีดีพนมยงค์และไม่มีชื่อในการประกาศจับอย่างเป็นทางการทั้งนี้ได้มีการเปิดเผยในภายหลังว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ได้เป็นฝ่ายริเริ่มหรือว่าก่อการเป็นแกนนำแต่ถูกวางตัวให้เป็นผู้ร่างกฎหมายและประกาศฉบับต่างๆหากการปฏิวัติสำเร็จ ในระหว่างที่ถูกจับกุมตัวอยู่นั้นบรรดาญาติของผู้ต้องหามิได้มีความระแวงว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นเนื่องจากก่อนหน้านี้บุคคลทั้งสี่นี้ได้เข้าเข้าออกออกเรือนจำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วในข้อหาทางการเมืองต่างๆโดยติดอยู่ประมาณ1เดือนบ้างหรือ2เดือนบ้างก็ถูกปล่อยตัวออกมาซึ่งการจับกุมตัวในครั้งนี้ผู้ต้องหาไม่ได้รับการประกันตัว ค่ำของวันที่3มีนาคมตำรวจได้เคลื่อนย้ายผู้ต้องหาทั้งหมดไปไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนโดยอ้างเหตุความปลอดภัยด้วยรถของตำรวจโดยมีพันตำรวจเอกหลวงพิชิตธุรการเป็นผู้ควบคุมโดยรับดร.ทองเปลวที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันนายจำลองที่สถานีตำรวจนครบาลยานนาวานายทวินที่สถานีตำรวจนครบาลนางเลิงและนายทองอินที่สถานีตำรวจนครบาลสามเสน เมื่อรถของตำรวจวิ่งมาถึงหลักกิโลเมตรที่ 14 ถนนพหลโยธินเวลาประมาณตี 3ของวันที่ 4 มีนาคมใกล้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนผู้ต้องหาทั้งหมดถูกยิงเสียชีวิตด้วยกระสุนร่างละไม่ต่ำกว่า 10 นัดในสภาพที่ทุกคนยังสวมกุญแจมืออยู่โดยได้ส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลกลางต่อมาตำรวจได้แถลงว่า ในที่เกิดเหตุถูกกลุ่มโจรมลายูพร้อมอาวุธครบมือได้ดักซุ่มยิงเพื่อชิงตัวผู้ต้องหาและได้มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าตำรวจทั้งหมดราว 20 นายไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลย ญาติของผู้ต้องหากว่าจะทราบเรื่องการเสียชีวิตก็ได้ไปเยี่ยมที่สถานีตำรวจเดิมที่คุมขังแต่ไม่พบตัวต้องตามไปที่ต่างๆเช่นวังปารุษซึ่งในขณะนั้นเป็นกองบัญชาการตำรวจนครบาลและได้รับคำบอกต่อให้ไปดูที่โรงพยาบาลกลางจึงได้ทราบเรื่อง ศพทั้งหมดตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดมกุฏ กระนั้นในงานศพก็ยังมีตำรวจและสายสืบสันติบาลมาเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ที่เข้าร่วมงานศพอยู่เสมอ จากความผิดปกติในครั้งนั้นทำให้สังคมโดยทั่วไปไม่เชื่อว่าทั้งหมดเสียชีวิตเพราะถูกกระสุนของโจรมาลายู แต่เชื่อว่าเป็นการกระทำของตำรวจภายใต้การบัญชาการของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทอย่างมากในการปราบกบฏและมีตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมตำรวจในเวลานั้น คดีนี้ได้ถูกรื้อฟื้นและตัดสินอย่างจริงจังหลังการรัฐประหารในปีพ.ศ. 2500 โดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ศาลดำเนินคดีในพ.ศ. 2502 พบผู้ต้องหา 5 ราย ได้แก่พลตำรวจจัตวาผาดตุงคสมิทพลตำรวจจัตวาทมจิตวิมลร้อยตำรวจโทจำรัดยิ้มละไมร้อยตำรวจโทธนูพุกใจดีและ10ตำรวจเอกแนบนิ่มรัตน์ โดยศาลได้พิพากษาในปีพ.ศ. 2504 จำคุกตลอดชีวิตผู้ต้องหา 3 ราย คือพลตำรวจจัตวาผาดพลตำรวจจัตวาทมและ10ตำรวจเอกแนบส่วนร้อยตำรวจโทจำรัดและร้อยตำรวจโทธนูศาลได้ยกฟ้องแต่กระนั้นก็ยังมีความเชื่อว่าผู้ต้องหาเหล่านี้ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาตัวจริงอีกทั้งยังมีการช่วยเหลือและไม่จริงใจในการดำเนินคดีทั้งนี้เพราะผู้ต้องหาหลายคนที่เคยเป็นทหารและตำรวจในสังกัดของจอมพลป.มาก่อนซึ่งจอมพลสฤษดิ์ก็ต้องการให้ทหารและตำรวจเหล่านั้นค้ำจุนอำนาจเอาไว้ ในหนังสือ 13 ปีกับบุรุษเหล็กแห่งเอเชียของพันตำรวจเอกพุทธบูรณสมภพนายตำรวจคนสนิทของพลตำรวจเอกเผ่าซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ไม่ทราบว่าจะเกิดเหตุขึ้นตอนหนึ่งได้บันทึกคดีนี้เอาไว้ว่าผู้ต้องหาทั้งหมดไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดโดยเฉพาะ10ตำรวจเอกแนบเป็นเพียงนายตำรวจชั้นผู้น้อยที่ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุและไม่รู้จักกับผู้ต้องหาคนอื่นด้วยซ้ำซึ่งตนก็คือพันตำรวจเอกพุทธทราบว่าผู้ลงมือสังหารตัวจริงคือใครแต่ไม่ขอเปิดเผยแต่การกระทำแบบนี้ต้องใช้การประชุมในขั้นสูงและที่ประชุมต้องตัดสินร่วมกันว่าต้องใช้วิธีการเด็ดขาดนั่นคือใช้วิธีการที่เรียกว่า eliminate ซึ่งการลบให้หายจากบัญชีพลเมืองของโลกไปเลย